ตำบลท่าดีมีพื้นที่ทั้งหมด 29,687 ไร่ หรือ 47.50 ตารางกิโลเมตร ตำบลท่าดีมีประชากร 7,874 คน ด้านการจัดการขยะ เมื่อก่อนตำบลท่าดี มีการจัดเก็บขยะครอบคลุมพื้นที่ 100% มีปริมาณขยะประมาณ 3 ตันต่อวัน มีรถจัดเก็บขยะจำนวน 1 คัน มีการจัดเก็บวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี ซึ่งจะนำขยะที่จัดเก็บได้ไปทิ้งร่วมกับเทศบาลนครนครศรีธรรมราช แต่เนื่องจากปัจจุบัน เทศบาลนครนครศรีธรรมราชกำลังประสบปัญหาขยะล้นสถานที่ฝังกลบ ตำบลท่าดีจึงได้ยกเลิกการเก็บขยะไปทิ้งกับเทศบาลนครนครศรีธรรมราช อันส่งผลกระทบแก่ตำบลท่าดีเป็นอย่างมาก เพราะตำบลท่าดีไม่มีสถานที่ทิ้งขยะเป็นของตนเอง ก่อให้เกิดความยุ่งยากในการจัดการขยะ ในการนี้ตำบลท่าดีได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยการติดต่อสถานที่กำจัดขยะของเอกชน ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลท่าดี คาดหวังว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ในเร็ววัน ธนาคารขยะตำบลท่าดี ก่อตั้งขึ้นครั้งแรกตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อลดปริมาณขยะรีไซเคิลตั้งแต่ต้นทาง เพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชนจากการขายขยะ ลดค่าใช้จ่ายขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าดี ในการเก็บขนขยะไปทิ้ง และที่สำคัญที่สุดคือ เพื่อสร้างจิตสำนึกในการคัดแยกขยะให้แก่ประชาชน ธนาคารขยะตำบลท่าดีดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา 8 ปีแล้ว โดยใช้ชื่อครั้งแรกคือโครงการลดปริมาณขยะตำบลท่าดี ซึ่งมีการดำเนินงานรูปแบบเดียวกับการดำเนินการธนาคารขยะอย่างง่าย คือการรับซื้อขยะรีไซเคิลจากประชาชนนำมาคิดแต้ม และจ่ายคืนประชาชนในรูปแบบไข่ น้ำมัน และอาหารสาธารณูปโภคต่างๆ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนอย่างดีในระดับหนึ่ง ปัจจุบันได้ปรับเปลี่ยนชื่อมาเป็นธนาคารขยะตำบลท่าดี มีการปรับเพิ่มสวัสดิการให้แก่ประชาชนเพิ่มมากขึ้น ในรูปแบบของเงินประกันชีวิต และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานหลายชุด มีการดึงองค์กรภาคส่วนประชาชน และอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก เข้าร่วมดำเนินการด้วย เพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างองค์กรหน่วยงานภาครัฐ ประชาชนและภาคเอกชน มีการจัดทำระเบียบธนาคารขยะตำบลท่าดี พุทธศักราช 2567 เพื่อนำมาใช้อย่างเหมาะสมอีกด้วย การจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิก ด้านการจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิก ทางธนาคารขยะตำบลท่าดีมีอยู่ใน 2 รูปแบบ โดยรูปแบบแรกเป็นการแลกสินค้าอุปโภคบริโภค ตามจำนวนแต้มที่มี เช่นการแลกไข่ น้ำมัน น้ำปลา น้ำตาล เหล่านี้เป็นต้น ซึ่งทางธนาคารขยะตำบลท่าดี จะเปิดให้แลกแต้มทุกๆเดือนที่ลงท้ายด้วยคม เช่น มกราคม มีนาคม เป็นต้น โดยรูปแบบที่ 2 เป็นการจัดสวัสดิการขยะประกันชีวิต เป็นการจัดสวัสดิการในรูปแบบเงินประกันชีวิต ที่สมาชิกจะได้รับการคุ้มครอง เมื่อนำขยะรีไซเคิลไปขาย และฝากเป็นเงินออมในธนาคารขยะต่อเนื่องทุกปี โดยต้องมียอดสะสมตามที่ธนาคารกำหนดไว้ จึงจะได้สิทธิคุ้มครอง ซึ่งเมื่อสมาชิกเสียชีวิต เงินประกันชีวิตจะถูกมอบให้แก่ผู้รับสิทธิประโยชน์ ที่ระบุไว้ในใบสมัครสมาชิก ธนาคารขยะตำบลท่าดี ประสบความสำเร็จ เพราะมาจากปัจจัยที่สำคัญจำนวน 5 ข้อคือ 1. การมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการประสบความสำเร็จ 2. ผู้นำของตำบลท่าดีทั้งท้องถิ่น ท้องที่และคณะกรรมการชุดต่างๆ มีจิตอาสาให้ความร่วมมือในการดำเนินงาน 3. มีระบบการบริหารจัดการที่ดี เพราะมีการออกระเบียบที่ชัดเจน และมีการวางแผนการทำงานที่เป็นระบบ พนักงานเจ้าหน้าที่มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานของธนาคารขยะ 4. มีหน่วยงานภาคีเครือข่ายจากหลากหลายภาคส่วน ทั้งจากหมู่บ้าน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก รวมถึงหน่วยราชการอื่นๆ เช่นอำเภอลานสกา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และโรงเรียนในพื้นที่เป็นต้น 5. สมาชิกมีแรงจูงใจที่ดี เพราะผลตอบแทนจากการเข้าร่วมโครงการมีความชัดเจน และเห็นผลเป็นรูปธรรม
รูปแบบของการตั้งธนาคารขยะนะครับในอำเภอลานสกาที่โดดเด่นที่สุดก็คือที่อบต.ท่าดีนะครับ เพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนเรื่องการจัดการขยะก็คือการคัดแยกขยะ แล้วก็นำขยะที่สามารถขายได้เนี่ยมารีไซเคิลขาย โดยใช้รูปแบบของการทำธนาคารขยะ ซึ่งอบต.ท่าดีประสบความสำเร็จในเรื่องนี้นะครับ